สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาแก้แก้ไขนะครับ iPhone หก นะครับ น่าจะเป็นเครื่องมือสองซื้อมาใหม่นะครับ iOS ต่ำนะครับไม่สามารถโหลดแอปได้นะครับ เวอร์ชันล่าสุดนะครับ สิบสองจุดห้า นะครับอัปเดตไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็มาดู สิบสองจุดห้า นะครับ แต่เวลาโหลดแอปนะครับ ต้องเป็น เวอร์ชัน สูงๆนะครับ แอปพลิเคชันไม่ให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ แล้วก็กดโหลดนะครับมันจะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมานะครับว่า ไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับอ่าต้องเป็น iOS สิบห้า ขึ้นไปนะ วิธีแก้ของเรานะครับ เดี๋ยว เราอันนี้นะครับเราเข้าสองเครื่องครับ เอาเครื่องเอา Apple ไอ ดี มาใส่ที่เวอร์ชันสูงกว่านะครับ เราก็ สามารถโหลดได้นะครับ แอปพลิเคชันต้องใช้ สิบสาม ขึ้นไป อ๋อนี่นะครับเราเราต้องมาโหลดตัวนี้ด้วยนะครับ โหลดเครื่องที่เวอร์ชันสูงขึ้นไปนะครับ โหลดเสร็จนะครับโหลดเครื่องนี้เครื่องที่เวอร์ชันสูงเราก็มาโหลด เครื่องที่เวอร์ชันต่ำนะครับ อ่าก็จะโหลดได้นะครับ ต้องโหลดในเครื่องที่เวอร์ชันสูงก่อนนะครับ ถ้ากรณีเอา Apple ไอ ดี เครื่องที่เวอร์ชันต่ำมาใส่เครื่องที่เวอร์ชันสูง ให้เราโหลด ในเครื่องที่เวอร์ชันสูง ลงเครื่องไว้ครับแล้วก็มาโหลดเครื่องที่เวอร์ชันต่ำนะครับ ใช้ Apple ไอ ดี ตัวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวลอง YouTube นะครับ ตัวนี้น่าจะติดตั้งไม่ได้นะครับ เพราะยังไม่ได้โหลดในเครื่องนี้อ่าแจ้งมาแล้วนะครับ ติดตั้งไม่ได้นะครับ ให้ให้เรามาโหลดในเครื่องที่เวอร์ชันสูงก่อนนะครับ อันนี้มันติดตั้งไว้แล้ว กดรับอีกทีนึง มากดรับอีกทีนึงนะครับ ไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้เราถอนมาเป็น Apple ไอ ดี อันเก่านะครับ เดี๋ยวเราถอนการติดตั้งก่อนนะครับ เอาแอปออกครับ ทีนี้เราก็ไปที่ App Store นะครับ ดาวน์โหลดใหม่นะครับ ดาวน์โหลดอยู่นะครับ แล้วเราก็มาโหลด ในเครื่องที่เวอร์ชันต่ำนะครับ อ่า โหลดได้แล้วนะครับ ต้องโหลดในเครื่องที่เวอร์ชันสูงก่อนนะครับ ถึงจะมาโหลดในเครื่องที่เวอร์ชันต่ำได้ ถ้าไม่งั้นมันไม่ยอมให้โหลดนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเราก็ออกจากระบบเครื่องนี้ไปครับ อ่า มาแล้วนะครับ Face Line อันนี้จะเป็น iPhone หก S ไอ iPhone หก Plus นะครับ ธรรมดานะครับ iPhone หก Plus นะครับ ตัวนี้ อัปเดตเวอร์ชันไม่ได้แล้วครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ